อืม
เดือนแรกมีรถ
อ่ะ
เดือนที่สองมีบ้าน
อ่ะ
เดือนที่สามมีอะไร
มีลูก
<laughs> มีนาคม มกรากุมภา
มีนา
ผมถามว่าเดือนที่สามมีอะไร ยายพายเรือไปทำบุญที่วัดยายพายเรือเท่าไหร่ก็ไม่ถึงวัดยายขาดอะไร
อ่ะขาดไม้พายสิ
ขาดใจตายก่อนถึงวัด ปีอะไรสกปรก
เอาอีกแล้ว
ตอบไม่ถูกเดี๋ยวหาย
ปีชวดหนู
ไม่ใช่
ปีอะไร
ปีโป้ตกดิน
ไหวหรือเปล่าไหวไหมไหวไหม
อะไรเนี่ยไหวไหวสิ
กูว่าไม่ไหวเรียกหมอมาดีกว่าฮะเรียกหมอมามาคุยกับหมอให้มันคุยกับหมอมันจะได้รู้เรื่องบ้างสติมันจะได้
เฮ้ย จะเอามาทำไมกูเพิ่งนวดเมื่อวานเนี้ย
หมอนวดมานวดย่ามึงเหรอ
ก็หมอนวดไง
เอามารักษามึงเนี่ยสมองมึงไม่เข้าที่แล้ว
พวกมึงบ้ากันใหญ่แล้ว
ไม่บ้ากูมองดูกูรู้ไอ้ที่กูอยู่กับมึงมาสามสิบปี
โธ
ถ้าห่น้ามึงดำๆจมูกมึงแดงๆปากลิ้นเป็นฝ้าแล้วแน่นอน
บ้าเหรอ
บ้า
ไม่บ้า
บ้าเอา
มึงน่ะบ้า
มึงเรียกคุณหมอมาเช็คเรียกหมอมาเช็คหมอมาเช็ค
คุณหมอครับคุณหมอครับ
เอาคุณหมอมาเช็ค
คุณหมอ
อะ อะไร
ต้องให้คุณหมอมาเช็คประสาทซะหน่อย
พยาบาล มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาเกตัวโอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นดนตรียังไงนี่คุณ แล้วยังไงฉันร้องเพี้ยนเนี่ยฮะ
อ่า
บ้าหรือเปล่า
อืม
มึงอะบ้าเปล่า
อะไรกู
กูว่าแล้ว
อะไรอยู่ๆมาว่ากูบ้ามึงก็ร้องไปสิ
เขาว่านักดนตรี
เอาไปว่ามันทำไมอ่ะ
ก็มาเล่นยังไงก็ไม่รู้ให้ฉันร้องเพี้ยนเนี่ย
ใครเพี้ยน
ฉัน
ร้องจริงเพี้ยนจริงเหรอ
ไม่นิสัยฉันเนี่ยเป็นคนเพี้ยนเพี้ยน
เอาแล้วมาใหม่
อ๋อพยาบาลนั่งลงนั่งลงเป็นคนไข้ใช่ไหม
เอา
นั่งลง
เอามึงก็นั่งก่อนสิ มึงก็นั่งก่อนสิ
อ้าว
นั่งก่อนก็ได้ อ่ะนั่งตามสิ
ฮะ
นั่งตามสิมึงอ่ะ
เอามึงเรียกใครมึงเนี่ย
อ้าว
อ้าว
กูคนไข้
คนนั่งสิคะ
ใกล้ๆกัน
อ้าวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
คุณ
เอานั่งก่อนก็ลุกสิ
อ่ะ
อ้าว
เออกูจะได้นั่งก่อน
นั่น ดูมันสิ
อ้าว
อะไร
ชื่ออะไร
เอ้า มึงยังไม่รู้ตักตัวมึงเหรอว่าชื่ออะไรอ่ะ มาถามทำไมเนี่ย
ฉันถามคุณคุณชื่ออะไร
ใคร
มึงอะ
อ้าวคุณคุณพยาบาลฮะคนไข้ฮะคนไข้การุณาพูดเพราะๆหน่อยฮะ
อ้าว พูดยังไง
ไม่บอกชื่อมีเมียหรือยัง
เอาถามชื่อก่อนชื่ออะไรเราชื่ออะไรบอกเขาสิ
ใคร
คุณน่ะ
ใคร
มึงอะเฮีย
เขาจะ
ก็กูบอกไงว่ากูชื่อใคร
อ๋อไอ้ใคร
โอ้โหงงอะ
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
มึงอะบ้าหรือเปล่า
ชื่อใคร
นามสกุล
ฮะ
อ๋อนามสกุลหา
อะไร
นามสกุลนามสกุลอะไรคะ
ฮะ
นามสกุลอะไร
ฮะ
อ๋อนามสกุลฮะ รู้แล้ว
อ้าวรู้แล้วมึงถามกูทำไมเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่า
มึงอะบ้าหรือเปล่าเนี่ยเขาถามดีๆเนี่ยแพท
อ้าวแล้วมึงเป็นใครเนี่ย
เป็นผู้ช่วยพยาบาล
อ้าวมายุ่งอะไรกับกูเนี่ย
เดี๋ยว ปล่อยปล่อยปล่อยดิฉันถามเอง
ใจเย็นแพทใจเย็น
ชื่อใครนามสกุลฮะมีเมียหรือยัง
อ่ะแล้วมึงมีผัวยังอ่ะ
สี่ห้าคนแล้วฉันน่ะ
เอากูเจ็ดแปดคนละ
โอ้โหหน้าตาเหี้ยๆอย่างนี้มีคนเอาเมียเอาทำเมียด้วยเหรอ
ใจเย็นให้คุณพยาบาลฮะใจเย็นฮะ
เฮียๆอย่างเงี้ยดี ไม่ค่อยหนีไปไหน
มีเมียเจ็ดคนแล้วเมียเจ็ดคนเนี่ยมีผัวกี่คน
แปด
โอ้โห
อะไรมึงโหอะไรเนี่ยมึงใครเนี่ย
ไม่เกิน
ไม่ผมตกใจครับ
ใครก็เราไง
แม่ตายใช่ไหมรู้มาว่าแม่ตาย
เอาอีเหี้ย กูมึงมาหากูมาหาหมอหมอหมอมาหากู
จูนจูนจูน
แล้วเดี๋ยวแล้วยังไงมึงมาแช่งให้แม่กูตายอีก
ไม่ได้แช่งลุงเอ้ยพ่อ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 ตายแล้วใช่ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะนี่แม่งแช่งทั้งสองคนเลยแช่งทั้งพ่อทั้งแม่กูตายเลย
พ่อ พ่อตายแล้วรู้นี่เพิ่งเผาไปแล้วแบ่งสมบัติกันคนเท่าไหร่
นะ มึงรู้ชื่อพ่อกูได้ยังไงเนี่ย โอ้ยพ่อกูชื่อสมบัติ เออหมอนี่โอ้โหยิ่งกว่าติงแสอีกนะ
ไม่ไม่ใช่แบ่งมรดกคนละเท่าไหร่
คน แบ่งอะไรมึงแล้วมึงมาเกี่ยวอะไรเนี่ยมรดก
จะยืมไงพี่
อ่ะอ่ะเฮ้ยนี่หน้าด้าน เออ มารักษาคนไข้จะมายืมตังค์
แล้วนี่เป็นผู้ชายนี่มีน้องชายไหม
ฮะ
น้องชายมีไหม
น้องชายไม่มี
พี่ชายก็ได้พี่ชายก็ได้
เฮ้ยตกลงมึงจะเอาพี่หรือจะเอาน้องเนี่ย
ลูกชายมีไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่มีลูกชายเหรอ
ไม่มีมีคนเดียวนี่
ว่า โอ้
ชื่อจริงเพราะด้วย
ชื่ออะไร
ไอหิงสา
อุ้ยไอ้นี่มันมีกรรมเนี่ยอหิงสาเนี่ย
คำอีกแล้ว ไอ้ทำไมมึงชอบแช่งกูจังวะเนี่ย นี่มึงจะมารักษากูหรือมึงมาแช่งกูเนี่ย
เออดิฉันจะบอกให้ก็ได้นะคะดิฉันขึ้นมาเนี่ยดิฉันไม่ใช่พยาบาลหรอกค่ะ
อ่ะแล้วมึงเป็นอะไร
ดิฉันเป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
เอาอีนี่บ้า
เพิ่งจะรู้เหรอ
อ้าว
ต้องเจอกับหมอใหญ่เลยค่ะหมอใหญ่ค่ะ
อ๋อมีคุณหมออีกเหรอครับ
ไม่รู้สิคะดิฉันไม่ใช่ค่ะ
เออสักครู่นะฮะคุณอหิงสา
ครับ
เออคุณหมอฮะเชิญคุณหมอครับคุณหมอ
อะไรของมันวะเนี่ย
อันนี้หมอใหญ่ของโรงพยาบาลนี้ค่ะ
ใช่เลยดอกทอง
ว้าย
อ้าว
คนไข้อยู่นี่ค่ะ
ไหน
นี่
อ้าวคนไข้อยู่นี่เหรอ
เออ
นึกว่าคนนี้
อ่ะ แล้วมึงเป็นใครอ่ะ
เป็นหมอครับ
หมอ
เป็นหมอ
โธ่กูนึกว่ายามเฝ้าคอนโด
หมอหมอ
ไอ้บ้าคุณไม่สบายใช่ไหมประสาทเลอะเลือนหรือเปล่า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอีกคนแล้วมาอีกคนแล้วใครประสาทเลอะเลือน
เขาแจ้งไปว่าคุณชื่ออะไรนะอา
ชื่อไอ้
อาหิงสา
ไอหิงสา
ประสาทเลอะเลือนใช่ไหมโอ้ยร้อนนี่นี่กี่นิ้ว
แปด
โอ้โห เลอะเลือนจริงๆ
ต้องบอกว่าสี่เป็นเพื่อนสายัน
เลอะเลือนมาก
เลอะเลือนอะไร
ผมนี่อยากจะรักษาให้คุณหาย คุณต้องการหายไหมครับ
หายไปไหนเนี่ยเป็นคนก็ดีแล้วใช้เป็นผีเหรอ
เอาอีกแล้วเอาอย่างนี้กันนะเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวตอบปัญหาให้ถูกนะถ้าคุณตอบปัญหาถูกรับรองว่าคุณหายแน่นอน
อ้าวคุยกันไม่รู้เรื่อง ยังไง อ่ะเราถามมาเลยอ่ะ
สมมุติว่าผู้หญิงกับผู้ชายแต่งงานกัน
อ่ะ
พอแต่งกันปั๊บเลยนะเดือนแรกมีรถ
อืม อ่ะ
เดือนที่สองมีบ้าน
อ่ะ
เดือนที่สามมีอะไร
มีลูก
<laughs> มีนาคม
ไอ้ดิบ้า
บ้าที่ไหนล่ะมกรากุมภา
มีนา
ผมถามว่าเดือนที่สามมีอะไร
อ้าวแล้วบอกเดือนแรกมีรถเดือนที่สองมีลูก
นี่
ตอบให้ถูก
ถ้าตอบถูกสี่ข้อคุณจะหายจากโรคบ้านี้ไปเลยนะ
อ่าคุณจะหายเลย
อ่า
ข้อที่สองยายพายเรือไปทำบุญที่วัดยายพายเรือเท่าไหร่ก็ไม่ถึงวัดยายขาดอะไร
อ่ะขาดไม้พายสิ
ขาดใจตายก่อนถึงวัด
เฮ้ยมึงบ้าเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่บ้าผมเป็นหมอพายพายไปนะพายพายไปลมบ้าหมูชักเรือคว่ำตาย
ตั้งสติ
อันนี้หมอใหญ่นะคุณ
ตั้งสติตั้งสติ
ปีอะไรสกปรก
เอาอีกแล้ว
ตอบไม่ถูกเดี๋ยวหาย
ปีชวดหนู
ไม่ใช่
ปีอะไร
ปีโป้ตกดิน เออเริ่มจะหายแล้วเริ่มจะหายแล้ว
เฮ้ยหมอนี่บ้าหรือเปล่าเนี่ย
สายไม่หายแน่ๆเลยไม่ถูกสักข้อ
หายรับรองเดี๋ยวก็หาย
หมอนี่บ้า
มันอะไรมีเจ็ดสี
มันคือสายลุง
<laughs> มันไม่มีในโลกหรอกไอ้ควาย
โอ้โหนี่มึงด่ากูอีกแล้วเหรอเนี่ย
เห็นไหมเริ่มจะเริ่มจะรู้สึกตัวแล้ว
มันอะไรกันเนี่ย
เห็นหรือยัง
มึงบ้า
ไม่ได้บ้านี่เป็นหมอ
อ่ะกูถามมึงมั่ง
ได้
อ่ะ เข็นคกเป็นสุภาษิต
ได้ที่เก่งเลยแหมเรียนมา
เข็นคก
อ่ะเข็นคก
ขึ้นภูเขา
โอ้ยไม่ถูกต้องเข็นคกต้องเหนื่อยจัง คกใบเบลอเลย
เอา
สุภาษิตเก่ง
เฮ้ยได้เหรอ
โอ้โห
ไก่งาม
อ่ะไก่งามอะไร
ไก่งามเพราะขน
อ่ะคนงาม
เพราะ
ต้องแก้ผ้า แก้ผ้าแล้วเห็นจะดูงาม
คนงามเพราะแต่ง
โอ้ยไปแต่งทำไมโบราณเก่า
เฮ้ยมันกูหรือกูบ้าเนี่ย
ขี่ช้าง
ขี่ช้างขายกล้วย
เขาจะมีขี่ช้างจับตั๊กแตน
ในกรุงเทพขายกล้วยขายอ้อย
ชี้โพง
อ๋อชี้โพรงเหรอให้งูเข้าไป
ชี้โพงให้หนูนา
โอ้หนูนาไปทำอะไร
ปลาหมอตายเพราะ
ปลาหมอตายเพราะไม่มีอากาศหายใจ
ปลาหมอตายเพราะปาก
โอ้ตายเพราะปากไงมันไม่พูดไม่ได้
จับจับปู
อ๋อจับปูเมียเด๋อ
ใส่กระด้ง
ไปจับเขาทำไม
ปูเมียเด๋อไง
เดี๋ยวอันนี้หมอแล้วเนี่ยหมอใหญ่ปะคะเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่หมอใหญ่
ไม่ใช่หมอ
แล้วใครอ่ะ
กูเป็นยาม
ท่านจะได้รับความสนุกสนานได้ที่นี่ที่เดียว Live Comedy
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านอยากให้เราถกประเด็นไหนล้อเลียนอะไรนะครับเขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเราจะจัดให้เต็มที่รับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ